เราใส่
คือร้านลาบลุงตีอ่ะสั่งมาจานแรกแล้วลองโอ๊ตแล้วกินอ่ะ กำอู้แหลกเลยคือลำหาป้อเต๊อะป้อเต๊อะ ป้ากันทำแล้วเนาะ
ป้าการทำแล้ว
รอบแรกกินติดใจอ่ะ
ครับ
ก็จำเป็นต้องมาซ้ำแหมรอบนะครับ
ครับโอ้นี่เป็นลาบหมูครับ
อันนี้อย่างนี้ ลาบหมู
ลาบหมูครับ
เป็นหน้าบ้านแกเนาะแกเอามาแปลงร้านลาบครับแล้ว สิ่งแรกที่เข้ามาถึงจอดรถหันอ่ะคือพักกับลาบปลูกเลี้ยงเป็นแถวอ่ะ มันคือหู้เลยว่ะนี่คือคนมักลาบอ่ะเพราะผมไม่หันวิธีการเนี้ยตั้งหลังอ่ะแกกางมุ้งแกกางมุ้งฮือฮือฮือลาบอ่ะ คือคนอะไรอย่างกางมุ้งฮือลาบอ่ะเพราะอย่างเพราะกลัวแมงวันตอมยังพอนะ มันมีกระสอบห้อยอยู่ผมก็ถามว่ากระสอบอะไรอย่างเนี่ยกระสอบมะแขวนแกบ่อยากให้มะแขวนโดนปื้นเพราะว่ามะแขวนมันจะดูดความชื้นและยังบ่จบนะเขียงลาบแก มันหมุนได้เพราะอย่างเพราะแกต้องนั่งแล้วคนลาบเหมือนเหมือนเฮาหูเนาะลาบแล้วมันต้องปิ้นไปเรื่อยๆแกบ่ปิ้นแกหมุนเนาะมันคือ expert อ่ะมันคือคนที่ดีไซน์ทุก station ไว้เพื่อเนี่ยลาบอ่ะ
นี่ลุงตีใจแต่ฮือนี่
สองแสนครับ <laughs> ไอ้สัส พริกลาบร้านลุงตีนี่ ผมบ่ฮู้นะว่าตีอื่นสูตรเป็นจังไดนะแต่พริกลาบร้านลุงตีคือเป็นพริกลาบมะแขวนแล้วมันหอม
คั่วมันหอมถึงถึงถึงจะได้เป็นน้ำพริกลุงตี เขาก็เอามาแปรเป็นหลายอย่างมีลู่มีซ่ามีก้อยเป็นยำกบยำฮก
ฮือในปริมาณดิห้าสิบบาทจานหนึ่งอิ่มแต่ถ้าแบบบ่มากลาบแล้วได้มีอย่างอื่นให้กินแถมนักต้มแกงอ่อมนะแกจะมีแล้วบางวันแกก็จะมีเมนูพิเศษลองลองมาแล้วแกจะเขียนป้ายติดไว้มันก็อยู่ตีว่าวันนั้นได้อะไรอย่างมาเนาะแล้วก็จะมีไส้ทอดอันนี้ผมบอกเลยว่าไส้ทอดนี่ ในเจียงใหม่นี่กำลังมากินแล้วป้าของร้านลุงตีแต่แรกเนี่ยคือไส้ทอดตีครบแล้วปุ๊ดเลย กรอบนอกนุ่มในคือไส้ตังไหนครบแล้วปุ๊ดนะแต่แกทอดเป็นชุบแป้งมาตั้งนอกไอ้ปลาไข่ทอดเนี่ยมีครับผมมีตึงของที่กินยากกินง่าย คำนี้ นี่คือร้านลาบที่ผมชอบบ่ใจเพราะว่าแค่ล้ำนะแต่ทุกครั้งที่มากินน่ะแกจะรู้สึกเหมือนเป็นคุณลุงกับหลาน
แต่ก่อนนี่เขา ขับรถดำรถสิบล้อเขาขับหมดลูกรถโดยสงโดยสารแล้วเดี๋ยวนี้เขาแก่ตัวแล้วเขาก็มาอยู่บ้านแปลงร้านแปลงหยังขายเนี่ยก็ทำให้เขาบ่เครียดผู้คนเข้ามากินมาทานยิ้มแย้มแจ่มใสเปิ้นกินออกไปเขาไปพอ เสียงหมดเขาก็ดีใจละ